น้องหมีเนยคนนี้เขาคือใครคะ โด่งดังถึงขนาดว่ามี fanboy บินมาจากประเทศจีน เพื่อมาขอถ่ายรูปมอบของขวัญให้น้องกันเลยทีเดียว ประหนึ่งว่าน้องเนี่ยเป็นดาราดังเลยค่ะ ลาบูบูคือชิดซ้ายไปก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นี่แหละค่ะ ถึงเวลาแล้วของทูตวัฒนธรรมไทยของแท้ น้องหมีเนยค่ะ คนจีนเนี่ยเขาบินมาไทยเยอะมากเลยนะคะ เพราะเขาอยากจะมาเจอน้องหมีเนยคนนี้ตัวเป็นๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เตย Nation Story จะพามาทำความรู้จักกับ Soft Power ไทยของแท้ น้องหมีเนย ButterBear Thailand ค่ะ คือเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยค่ะ เขามีข่าวออกมาว่าทางททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาเตรียมจับมือร่วมกับ Pop Mart ค่ะ เพื่อที่เขาจะทำ ลาบูบู Thailand Edition หวังจะดึงนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวไทยกัน เพราะปีหน้าจะครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วค่ะ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ชาวเน็ตเขาก็นำเสนออีกสักเรื่องนึงค่ะ เขาบอกว่ามาสคอตไทยที่ดังในจีนก็มีเยอะมากๆ ทำไมไม่เอาของไทยแท้ๆไปโปรโมทล่ะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เดินไปเดินมาเต้นน่ารักน่ารัก แฟนคลับเพียบค่ะ แถมในแฟนคลับเนี่ยมีกลุ่มคนจีนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะ ว่าคนที่เขาพูดถึงเนี่ยคือใคร ปรากฏว่าน้องมีชื่อว่าน้องหมีเนยค่ะน้องหมีเนยหรือว่าน้อง ButterBear เขาเป็นมาสคอตของแบรนด์ขนมปังในเครือ Coffee Bean by Dow ค่ะ เดิมทีแล้วน้องก็เป็นมาสคอตเฉยๆนี่แหละค่ะ แต่ก็เริ่มโด่งดังเพราะคลิปคลิปหนึ่งค่ะกลายเป็นไวรัล เป็นคลิปที่น้องก็เต้นน่ารักน่ารักอยู่ แล้วคนข้างๆเนี่ยดันเต้นแรงกว่า คลิปนี้ยอดวิว สองล้านกว่าเลยค่ะแล้วก็จะมีคลิปอื่นๆอีกที่น้องเนี่ยชอบออกมาเต้นโชว์ ไม่ว่าจะเพลงไทยเพลงเกาหลีแอสปงแอสปาเต้นได้หมดค่ะ แล้วด้วยความที่หน้าตาก็น่ารักขนาดนี้ไปตกทั้งพี่สาวไทยพี่สาวจีนมาเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นคนเนี่ยก็เริ่มอยากจะไปเจอตัวน้องมากขึ้น จากมาสคอตธรรมดาเริ่มมีแฟนคลับเป็นของตัวเองค่ะ มีแฟนจีนหลายๆคนถึงกับบินมาประเทศไทยเพื่อมาหาน้องเลยนะคะ บางคนเขาก็เอาของขวัญมาให้ด้วยค่ะ อย่างน้องตุ๊กตาสีชมพูในมือเนี่ยเขาชื่อว่าน้องลินาเบลค่ะ ตอนนี้ก็กำลังดังอยู่ในจีนเหมือนกัน มี fanboy เขาหอบเอามาให้ถึงที่ประเทศไทยเลย ก็เลยเกิดเป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานตอนนี้น้องหมีเนยโด่งดังจนใช้คำว่าห้างแตกได้เลยค่ะ เวลาน้องไปปรากฏตัวที่ไหนจะมีแฟนคลับเนี่ยไปรอถ่ายรูปเยอะมากๆ ตอนนี้น้องไม่ใช่แค่มาสคอตอีกต่อไปค่ะ น้องมีแฟนคลับ น้องมีชื่อด้อม น้องมีตารางงานอย่างชัดเจน fanboy ก็มีค่ะ เริ่มออกอีเวนต์แล้วด้วย ได้ไปงานรับรางวัล ล่าสุดนะคะ ได้รับเชิญไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตอีกค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้มีเท่าไหร่ค่ะ คือพอน้องเริ่มดังในจีนนะคะแน่นอนว่าน้องจะถูกลอกลิขสิทธิ์ไปทำสินค้ามากมายขายค่ะ ซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาที่ประเทศไทยเลย พอมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนเขาก็เลยเชียร์ค่ะ ว่าถ้ารัฐบาลไทยหันมาสนับสนุนน้องหมีเนยหมีสัญชาติไทยแท้ๆ จะสามารถกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี ดึงนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศไทยได้เยอะมากๆค่ะ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ